กล้าที่จะเรียนรู้กล้าที่จะรับเอาสิ่งใหม่ๆกล้าที่จะทำ อืมก็เลยทำให้เขามี พัฒนาการเร็วขึ้น แล้วก็เป็นเด็กน่ารัก เข้าได้กับทุกคน ก็ขอขอชมเชยอ่ะขอชื่นชมเนาะน้องจักริดอันดับหนึ่งเลยนะ <laughs> ให้คะแนนอันดับหนึ่ง
ค่ะ
อันดับสองก็สองคนทั้งน้องอิงกับน้อง
ฝนค่ะ
ฝน สองคนนี้ก็เป็นเป็นเด็กเรียบร้อยเด็กเรียบร้อยก็เป็นคนที่ ตั้งใจทำงาน รับผิดชอบในส่วนที่ตัวเองทำ แต่ว่า ถ้าเทียบกับจักริดในเรื่องของความกล้าที่จะรายงานกล้าที่จะนั้นก็ ก็ยังยังขาดอยู่นิดนึงแต่ถ้าหากว่าฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะดี ขอให้มีความมั่นใจแล้วก็มีการวางแผนไว้ว่าจะจะทำอะไรค่ะ น้องสองคนก็น่ารัก เข้ากับเพื่อนทุกคนได้เข้ากับรุ่นพี่ทุกคน แล้วก็มีค่ะ
ถ้า ถ้าเกิดสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์จะส่งมาอีกจะยินดีจะต้อนรับไหมคะ
ยินดีต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับอย่างยิ่งเลย
ขอบคุณค่ะพี่เต่า
ค่ะ